เอ่อไม่ค่อยได้อัพเลย มันเอามันชีวิตมันก็แบบเหมือนเดิมแบบใส่ชุดนักศึกษาเรียนเลิกก็ดึกแล้วอะไรเงี้ยก็แบบไม่ได้มีอารมณ์แบบมา อะไรเงี้ยก็ไม่ได้ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายครับผมก็เลยก็เลยไม่ค่อยได้อัพรูปเท่าไหร่ใช่ครับ ขอบคุณครับ
บอกเลยเดี๋ยวตาคอ
พี่
ไม่เบา
ได้
วันแม่ด้วยนะ ฟังเขาวันแม่ตอนไหน
ฝนตกอะพี่ข้างนอก
แป๊บนึงแป๊บนึง ไปเลย เดี๋ยวก่อนได้ไหม
กลับวันนี้ครับ เสร็จแล้วกลับเลยรถตู้
ไปแล้วนี่
จริงๆอย่างนี้ตลอด นั่งเครื่องกลับรถตู้ตลอด
เขาจะไปไหมเหรอ
ไม่ใช่พี่
พี่ลิ
อืม
ตอบพี่กวาง
ก็มันเสร็จงานแล้วไม่ได้นอนพักผ่อนแล้วกลับมาตอนบ่ายก็พอว่าเนาะแบบ
เปื่อยไอ้
แจ็คเดินหน้ามาหน่อย
เดี๋ยวเขาจึงไปให้แฟนคลับเรา
โอเคครับ
ไม่คุ้นเลยเนาะแบบ ใหญ่
ใช่ยังกับแฟนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
โอ้ welcome back
ครับ ครับ welcome back
จริงๆเดี๋ยวสักครู่จะได้ชมภาพบรรยากาศงานวันนี้
ใช่ใช่ครับก็คือเป็นงานวันเกิดครับวันนี้ก็จริงๆไม่ได้เกิดวันนี้นะก็คือเกิดวันที่สองเอ้ยยี่สิบมิถุนายนนะครับแต่ว่ามาจอมาจัดวันที่สองสิงหาเพิ่งได้คิวใช่ครับ
ค่ะ พูดนิดนึงเลยค่ะแฟนๆแบบคิดถึงเยอะมากเลย
ครับก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่แบบติดตามเรียนนะครับที่ที่ยังอยากรู้ข่าวสารของริทอยู่นะครับถึงแม้จะไม่ค่อยไม่ค่อยมีให้ดู <laughs> ใช่ครับแต่ก็ก็คือพยายามจะจะออกมาให้ทุกคนหายคิดถึงแหละก็คือเวลาเวลาก็ค่อนข้างที่จะน้อยเหมือนกัน เวลาที่จะนอนหลับอิ่มๆของตัวเอง <laughs> ยังยังไม่ค่อยจะมี
ค่ะ
ใช่ใช่ครับก็คือก็คือก็ขอบคุณทุกคนที่ ที่ ทนกับริท <laughs> รอดูริทตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ แฟนๆฝากมาถามว่าเสาร์อาทิตย์จะมีโปรเจกต์อะไรไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่มีอะไรใช่ครับเพราะว่าคืออย่างที่บอกแต่ละคนก็จะคิวหนักอย่างคนละอย่างกันก็แบบตอนนี้ก็ละครเวทีอยู่พี่โน่ก็มีทำงานเพลงอยู่ตอนนี้ส่วนเล็กก็เรียนอยู่ก็คือก็คือแต่ละคนก็จะหนักไปคนละทางทำให้แบบโอกาสที่จะเจอกันน้อยยกเว้นว่านู่นจบ จบทุกอย่างแบบหมายความว่าริทเรียนจบหรือว่าอะไรเงี้ยถึงจะมาแบบอาจจะได้แจมกันบ้าง
รอดูเนาะ
ใช่
อ่ะใกล้วันแม่แล้วมีมีอะไรให้คุณแม่ไหมคะ
วันแม่ล่ะครับ
สิบสองสิงหา
จริงๆก็ไม่ได้เตรียมอะไรไว้แต่ว่าปกติวันแม่ก็คือก็จะมีของมาก็คือเป็นพวงมาลัยพวงมะลิเนี่ยแหละซื้อมาไหว้คุณแม่อะไรเงี้ยแล้วก็แต่ถ้าเกิดมีโอกาสแบบว่าปีนั้นไม่ได้ริทไม่ได้ไปต่างจังหวัดหรือว่าริทอยู่บ้านอะไรเงี้ยก็คือจะได้ไปกินข้าวที่บ้าน
เป็นตัวแทนเด็กๆบอกรักแม่เนาะความเด็กเขิน
ครับ อ่ะก็จริงจริงๆเอ่อจริงๆการบอกรักแม่เนี่ยจริงๆหลายๆคนก็เขินนะริทเองก็เขินเหมือนกันเพราะว่าปกติเราไม่ค่อยพูดบ่อยใช่ไหมครับแต่ว่า นานทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้พูดบ่อยนะมันมีโอกาสวันหนึ่งวันสำคัญมาแล้วเนี่ยก็ให้เราลองพูดบ้างให้เราลองพูดบ้างเพราะว่าบางทีแบบแต่เขาก็รักพี่น้องนะน้องแฟน จ้ะจ้ะครับนะครับ ครับ ครับสวัสดีน้องแฟนนะครับก็ไม่เป็นไรเนาะมาไม่ได้เนาะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็คงมีคลิปมีอะไรออกไปให้ดูกันนะครับแต่ก็ขอบคุณมากที่ตั้งใจมาวันนี้นะครับตั้งใจจะตั้งใจจะมานะครับก็ก็เดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามผลงานที่ไปเรื่อยๆด้วยนะจ๊ะขอบคุณครับ ครับ
พี่วางพี่วางตรงกลางนะ เล่าเขาวางไว้ปะวาง เดี๋ยวถ้าเสร็จงานเดี๋ยวกลับมานะ
อ๋อเหรอพี่ฮั่นทำอะไรครับวันนี้
งานงานน้องหมา
อ๋ออีเวนต์เหรออ๋อ
ใช่ เดี๋ยวถ้าเสร็จเดี๋ยวเขากลับมา
บอยครับพี่บอย Peacemaker ใช่ไหม ไม่อัปเดตเลยอ่ะเดี๋ยวนี้
โอ้โหสนุกมากเลยพี่
ครับ โอเคแบบได้มาร้องเพลงได้มาเล่นละครหรือว่าทำอะไรเหมือนเดิมที่เราเคยทำเนี่ยก็ดีใจแล้วเพราะว่าตอนนี้ผมไม่รู้ว่าแบบวันนี้อะไรมามันจะมาได้ไหมหรือจะจะยังทำได้ไหม
ดูมากเลยอ่ะไอ้แก้มอ่ะ จริงสนุกใช่ไหม
ครับ
คนทุกคนอยู่แล้ว มีแก้มด้วยไง ที่เหลือไม่ให้เลยใช่ไหม
อ๋อครับก็ตอบคำถามจากพี่อ้อนะครับถามว่าเรียนหนักขนาดนี้เนี่ยแบบดูไม่ค่อยว่างขนาดนี้เนี่ย มีแฟนแล้วเหงาไหมใช่ไหมฮะก็ เหงาไหมก็มีเหงาบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเหงาหรอกเพราะว่าเพราะว่าหนึ่งคือ
ไหนโชว์เพลงไหน เอาอย่างนี้ถ้าเกิดใครแอบเก็บล่ะ
อยู่ที่โรงพยาบาลก็ทั้งวันแล้วนะครับอยู่กับเพื่อนๆนะครับอยู่กับคนไข้อยู่กับอาจารย์อะไรเงี้ยนะครับก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้มีเวลาแบบอย่าง
ไฮไลท์ไฮไลท์เดี๋ยวเขาแค่รอบเดียวนะ
พอกลับจากโรงพยาบาลเนี่ยก็
สอง
มีกินข้าวกับเพื่อนๆบ้างหรือว่าถ้าเกิดไปกินข้าวก็อ่านหนังสืออะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยมีช่วงเวลาให้เหงาสักเท่าไหร่นะครับแต่อยากมีแฟนไหมเนี่ยก็ ก็ดีเหมือนกันนะ
วันนี้เหรอ
<laughs> ครับ ครับก็วันแม่นะครับสิบสอง